ในการให้น้ำขององุ่นของผมเนี่ยมันมีหลายช่วงอายุนะครับ นะฮะ มันปรับน้ำได้ปรับแบบเอานิดเดียวอย่างนี้ได้นะฮะแต่น้ำผมพอตลอดปีพวงนี้ก็พวงใหญ่ แบ็คโอปอครับเนี่ย ครับสวัสดีครับวันนี้มาเรื่องระบบน้ำนะครับที่หลายคนขอมานานแล้วแหละไม่มีเวลาให้ทำสักทีผมจะมาพูดถึงรีวิวการทำ ระบบน้ำนะครับสำหรับองุ่นนะครับ ในการปลูกองุ่นนะฮะผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็น ท่อ PE นะครับท่อ PE อย่างนี้นะครับ นะฮะ แล้วเราก็จะแขวนไว้ข้างบนนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะตัดหญ้าทำอะไรเนี่ยมันก็จะสะดวกไม่ไปโดนท่อนะครับ นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับให้ดูผมแขวนไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับ นะ ฮะทีนี้ ในการให้น้ำขององุ่นของผมเนี่ยมันมีหลายช่วงอายุนะครับ คือช่วงที่เป็นต้นเล็กๆอ่ะ ช่วงที่เป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ย จริงอันนี้ไม่ได้เอาแล้วนะครับก็มาต่อให้ดูก็จะใช้เป็นระบบน้ำหยดนะฮะ เป็นหัวน้ำหยดอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไม่กระจายเพราะว่าถ้ามันกระจายไปเนี่ยมัน หญ้ามันจะเกิด พอหญ้ามันขึ้นเยอะเนี่ยมันจะแบบ ยุ่งยากต้นก็จะโตไม่ค่อยดีนะฮะช่วงที่มันเราเลี้ยงต้นเล็กนะฮะก็จะใช้เป็นน้ำหยด อันนี้เป็นต้นองุ่นป่านะครับ แต่เดี๋ยวไม่เอาแล้วแหละเพราะว่าเราได้กิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว นะฮะ ก็สาธิตให้ดูนะฮะน้ำหยดก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นหัวน้ำหยด ทีนี้พอต้นองุ่นเริ่มโตเนาะรากเริ่มเดินไปไกลเราก็จะเปลี่ยนมาเป็น สปริงเกอร์แบบนี้นะครับนะฮะ นี่นะฮะ นะครับสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ ในส่วนของว่า สปริงเกอร์ ต่อได้กี่หัวต่อปั๊มต่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันขึ้นอยู่กับความแรงของปั๊มนะครับตรงนี้ต้องไปลองผิดลองถูกกันเอาเองนะครับไป test สมมติใส่เข้าไปแล้วเริ่มเบาแล้วเริ่มไม่ไหวก็ไอ้นี่หรือว่าจะใช้เป็นวิธีการแบบของผมก็ได้ก็คือ แยกวาล์วนะครับของผมปั๊ม1แรงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะให้พร้อมกัน ทุกแปลงเนี่ยไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องแยกวาล์วนะครับถ้าให้พร้อมกันหมดเนี่ยมันก็ไม่แรงนะครับก็แยกวาล์วตรงไหน เนี่ยให้ทีละ2แถวนะครับให้ทีละ2แถว เนี่ย อันนี้จะให้เป็นหัวแบบสเปรย์นะครับ นะฮะ แต่ พวกนี้เปลี่ยนมาเป็นสปริงเกอร์แล้วมินิสปริงเกอร์นะครับมันก็จะ ให้น้ำไปไกลขึ้นนะครับเพราะว่ารากองุ่นมันก็เดินไปไกล ทีนี้ ผมมาทำคลิปทั้งทีผมก็เลยไปหา item ที่มันแบบ ตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะทำให้ดู คือ หัวเนี้ยที่ผมไปหามาให้เพื่อนๆเนี่ย มันจะใช้ได้ตั้งแต่ ตอนที่องุ่นยังเล็กไปจนถึงตอนที่องุ่นโตโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลย คือ เจ้าหัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ขายนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปเนี่ยเวลาเพื่อนๆดูคลิปจากมือถือนะ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับก็ลงแอป Shopee ไว้แอปที่ใช้ในการช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับลงแอป Shopee ไว้ ทีเนี้ยเวลาสมมติเราดูคลิปอยู่เนี้ย ตรง หน้าจอของโทรศัพท์หรือคอมเราเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดด้านล่างนะครับ นะแล้วผมสาธิตให้ดูนะแล้วมันก็จะมีขีดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมแคปเป็นวิดีโอหน้าจอให้ดูแล้วกันเราก็แตะปุ๊บ นะฮะมันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีลิงก์มีอะไรต่างๆที่ผมใส่ไว้ให้ดูให้ กดตรงนี้นะครับกดสามเหลี่ยมที่มันชี้ลงปุ๊บ นะแล้วผมจะใส่ลิงก์ของสินค้าตัวนี้ไว้ใน Shopee นะครับที่ผมซื้อมารู้สึกว่า289 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้แต่มันได้ตั้ง100 หัวเนี่ยแล้วก็มันใช้ได้ตั้งแต่ไม่ว่าเพื่อนจะปลูกอะไรนะครับมันใช้ได้หมด นะมาดูเจ้าหัวนี้นะครับหัวนี้เป็นหัวน้ำหยดที่ปรับแบบน้ำได้แบบแรงมากนะครับแบบ ปกติแล้วหัวน้ำหยดเนี่ย ถ้าบางทีเนี่ยมันปรับไปแล้วมัน ไม่แบบอย่างเงี้ยมันไม่ออกเป็นมุนๆอย่างเงี้ยครับมันจะออกหยด ลงมาทีเดียวครับแต่ไอตัวเนี้ยมันปรับแบบตั้งแต่ปิดได้เลยเนี่ยสมมติเราแบบแถวนี้เราจะงดน้ำเราปิดได้เลยนะครับ แต่หัวสปริงเกอร์ไม่ใช่หัวน้ำหยดทั่วไปที่ผมใช้นะเคยใช้มาเนี่ยมันจะปิดไม่ค่อยอยู่ ซึ่งตัวที่ปิดอยู่เนี่ยมันจะแพงมากนะฮะมันหัวละตั้ง5 บาทเนี่ย แต่อันนี้เนี่ยผมสั่งมาเนี่ยมัน100 หัวเนี่ยมันหมดไป200 กว่าบาทนะครับซึ่งตกหัวละ2 บาทกว่านะครับมันจะถูกกว่าแล้วมันปรับน้ำได้แบบ นี่ดูนะอันนี้ผมปิดเลยนะ นะฮะ มันปรับน้ำได้เอาปรับแบบเอานิดเดียวอย่างนี้ได้นะฮะเอาแรงขึ้นมาอย่างนี้ได้ นะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่คือช่วงที่มันต้นกล้าต้นองุ่นที่ยังอายุน้อยอยู่เนี่ยผมจะใช้เป็นน้ำหยดแบบนี้เพราะว่า แล้วมันก็แล้วก็ให้มันห่างจากต้นสมมตินี่คือต้นองุ่นมันก็จะห่างมาสักประมาณ10 เซนนะครับ อันนี้พอดีเพราะว่าถ้าใช้เป็นสปริงเกอร์แต่แรกเลยเนี่ยมันหญ้ามันจะขึ้นนะครับนะฮะอันนี้คือ วิธีการนะครับ นี่คือระบบน้ำที่ผมใช้นะครับเนี่ยแต่ทีนี้ต้นใหญ่แล้วผมก็ใช้เป็นสปริงเกอร์แบบนี้นะครับมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็จะกระจายได้ เยอะกว่านะครับได้ พื้นที่กว้างกว่านะครับ แต่ถ้า เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ติดเป็นหัวน้ำหยดเนี่ยถ้าใครระบบน้ำไม่ค่อยดีเนาะน้ำไม่ ไม่ค่อยโฟตลอดปีนะครับก็แบบอยากประหยัดน้ำก็ใช้เป็นน้ำหยดก็ได้ติดห่างมาจากต้นนะครับเนี่ย ติดห่างมาจากต้นสัก30เซนนะครับเมื่อต้นใหญ่แล้วติดห่างมาจากต้นสัก30เซนแล้วก็เว้นห่างมาอีก30เซนนะครับ อย่างต้นแยกเป็น2ทางอย่างนี้ก็ฝั่งละ2หัวนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับใครที่แบบประหยัดน้ำเนาะเหมือนพวกอิสราเอลพวกไรน้ำเขาแบบต้องกลั่นน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืดเพื่อมาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ นี้คือ วิธีการทำระบบน้ำง่ายๆนะครับสำหรับองุ่นนะครับเพราะว่า ถ้าให้เป็นสปริงเกอร์แต่แรกเลยเนี่ยปัญหาที่เจอก็คือหญ้าจะขึ้นเยอะนะครับ นะฮะ นี่องุ่น7 เดือนแล้วนะครับก็อยู่ในช่วงสะสมอาหารจะเห็นว่าลำต้นเริ่มโตนะครับน้ำก็ต้องให้พื้นที่ที่กว้างขึ้นนะครับเพื่อให้รากเขาเดินไปกินอาหาร นะฮะ ลำต้นกำลังสะสมอาหารนะครับช่วงนี้จะให้เป็นปุ๋ยสูตร8 24 24นะครับ นะฮะ ก็สมบูรณ์ดีครับเราได้กิ่งครบ กิ่งเคนพอสมควรแล้วนะครับทีนี้เราก็ปล่อยเลยผมไม่ตัดแล้วนะดูมันออกลูกออกอะไรมา ออกเองนะครับเนี่ย ให้บอกปลูกองุ่นไม่ได้ลูกเนี่ยของผม ออกเยอะมากที่มันแอบออกตามเนี่ย นู่นนะ ฮะ เนี่ยนี้ก็ปล่อยเลยปล่อยตกไปเลยเพราะเดี๋ยวเราจะต้องตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็จะตัดเอาประมาณ2ข้อตาเท่านั้นเองนะครับตัดพอช่วงที่ตัดแล้วก็ ทำการเปลี่ยนไอ้นี่ เปลี่ยนเสาเป็นเสาเหล็กทำค้างใหม่นะครับให้มันเป็น มาตรฐานมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องรับน้ำหนักของลูก เรื่องดูนะมันแอบออกลูกกันเต็มไปหมดเลยนะฮะองุ่นผม นะ เนี่ยครับระบบน้ำง่ายๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนใครไม่ต้องคือมันไม่มีสูตรสำเร็จเป๊ะๆว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องตายตัวอย่างนั้นอย่างนี้ครับผมว่ามันเอาที่มัน เหมาะสมกับพื้นที่หน้างานของเรานะครับ เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเราองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับน้ำเราพอไหม อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดน้ำเราไม่พอเราไปใส่สปริงเกอร์อย่างนั้นโอ้โหตาย เปลืองนะฮะ แต่น้ำผมพอตลอดปีพวงนี้ก็พวงใหญ่ แบ็คโอปอครับเนี่ยพวงใหญ่ไม่ได้ยืดช่อนะครับไม่ได้ยืดช่อไม่ทำอะไรออกเองนะครับยังไม่ได้ตัดแต่งเอาลูกครับ คือถ้าเราเลี้ยงสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่องุ่นจะไม่ออกลูกนะครับ ดูตรงนี้ สวยมากนะครับ องุ่นกำลังสวย นะ ขนาดผมเดินสำรวจ จริงผมต้องเด็ดทิ้งแต่ผมเด็ดไม่ไหวแล้วผมก็เลยปล่อยเลยเห็นไหมครับเนี่ยออกลูกหมดนะครับออก พวงใหญ่ๆก็มี ดูอยู่ตรงนี้ 3-4 พวงเรียงกันอย่างใหญ่เลยนะครับได้กินแน่นอนเนี่ย เดี๋ยวอีกนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวมาซอยลูกออก เก็บไว้กินนะครับ นี่ พวงนี้ก็ อย่างอันนี้เป็นพันธุ์อิสราเอลนะครับ กาลอตต้านะครับก็ออกลูกเองครับนี่ปล่อยพวงอย่างหนาเลย พันธุ์นี้ลูกค่อนข้างดก อันนี้มันออกเองไม่ได้ยืดมันก็เลยแน่นนะครับ <laughs> ไม่รู้จะซอยออกยังไงแน่นมาก ไม่รู้จะซอยลูกออกยังไงแต่ลูกเสมอกันดีมากครับกาลอตต้า เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าจับต้องมากครับผมว่าจะขยายเป็นนู้นนะ ใส่ ชัยมัดแคทแล้วก็สกาลอตต้าถัดกันไปเลยนะครับ ชัยมัดแคทก็กำลังเลี้ยงกิ่ง กำลังสวยงามเหมือนกันครับชัยมัดแคทก็ไม่น้อยหน้า ตัวอื่นนะครับ ผมชอบมากชัยมัดแคทคือ กิ่งเขายาวดีข้อตายาว เข้าสู่ช่วงสะสมอาหาร ไม่เด็ดดีกว่า นะครับกำลังเลี้ยงกิ่ง เดี๋ยวสะสมอาหารกิ่งโตกิ่งใหญ่แล้วก็ พุนเอาลูกแล้วก็เอากิ่งไปขยายใส่แปลงนู้นนะครับคือ การที่ปลูกไม่มีหลังคาก็ดีคือมันประหยัดต้นทุนแต่การที่จะเอาลูกเนี่ย มันถ้ามันมีฝนเนี่ยมันก็ไม่เหมาะมันจะทำให้ เสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องดูอีกที อาจจะไม่เอาอาจจะรอพุนอีกทีใกล้จะหน้าหนาวก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับแต่ไม่แน่หรอก อาจจะพุนแล้วก็ทำหลังคาให้มันก็ได้เพราะมั่นใจแล้วว่า ปลูกได้ผลนะครับเนี่ยครับผมอยากให้เป็นข้อคิดของเกษตรกรทุกท่านนะครับที่เป็นมือใหม่ออกมาทำนะครับบางทีเราไปดูคนอื่นเขามีโรงเรือนมีอะไรเราก็อยากไปลงทุนทำอย่างนั้นเลยนะครับทีนี้ ด้วยความไม่มีประสบการณ์เราไม่เคยปลูกเนี่ยมันก็จะ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับทำแล้วไม่สำเร็จ ก็ขาดทุนเจ๊งตรงนั้นผมเห็นเยอะมากคนที่ประกาศขายโรงเรือนนะครับ ทำไม่สำเร็จนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองเหมือนผมก่อนอย่างเงี้ยทำใช้ไม้ไผ่ไม้ยูคาอะไรก็ได้เราลองเลี้ยงก่อนลองปลูกก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ทีนี้พอมันโตอย่างนี้แล้วเนี่ย พอเราตัดแต่งกิ่งใช่ไหมเราก็ตัดหมดแล้วเนี่ยเราก็ตัดผมตัดเอาสองข้อตาข้อตาหนึ่งสองข้อตาอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็โล่งแล้วทีนี้ก็ค่อยๆถอดเปลี่ยนทีละเสาเนี่ยเสาเหล็ก เอาเสาเหล็กมาเปลี่ยนทำอะไรให้มันมั่นคงกว่าเดิมกว่าที่มันจะแตกตาขึ้นมามันมีเวลาทำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ซึ่งมันทำได้นะครับ เนี่ยมันก็จะไม่ต้องลงทุนเยอะ ครับโอกาสขาดทุนโอกาสเจ๊งเนี่ย ก็น้อยกว่านะครับเนี่ยผมลองอย่างเงี้ยลองเลี้ยงผมเลี้ยงโตแล้วอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแล้วต้นองุ่นมันโตอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา อยู่ได้สบายนะครับ เนี่ยผมอยากให้เป็นข้อคิดเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านหรือมนุษย์เงินเดือนที่ออกมาทำเกษตรมือใหม่นะครับเวลาเราทำอะไรเนี่ยผมอยากให้ลองดูก่อนนะครับลองแบบเอาเท่าที่ปัจจัยเรามีนะครับ องค์ประกอบเราได้ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากมายนะครับ อะไรมีที่มันแทนได้ก็ทำไปก่อนนะครับ ไม่ใช่เห็นเขาทำยังไง เราก็ไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเจ๊ง ผมก็อยากให้กำลังใจตรงนี้แล้วก็ให้ข้อคิดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าสอนนะ ก็ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ ถ้าเราทำเนี่ย ถ้าปลูกมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ไปลงทุนทำโครงเหล็ก เป็นค้างเป็นอะไรเนี่ย มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันได้อยู่แล้ว โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายทอดประสบการณ์การทำระบบน้ำให้องุ่นนะครับ ตอนแรกก็ให้เป็นน้ำหยดนะครับ ต่อมาก็เป็นสปริงเกอร์นะครับ ก็ระบบท่อการวางท่ออะไรก็อย่างนี้นะครับ ท่อเมนหรือปั๊มหรืออะไรเนี่ย ให้เลือกใช้กันเอาเองครับ มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ว่ามันเหมาะสมอะไรกับเรา จะเอาเมน2นิ้ว2นิ้วหรือนิ้วครึ่ง อะไรก็แล้วแต่ครับ ให้เลือกกันเอาเองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนผมทุกอย่างครับ ประยุกต์ตามความเหมาะสมของตัวเองนะครับ ปั๊มก็เหมือนกันก็ลองอันไหนมันพอ ถ้าเกิดมันไม่พอก็เพิ่ม แต่ถ้าลองปลูกแค่ พื้นที่เล็กๆเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเอาปั๊มที่กำลังส่ง2แรงอะไรกันนะแรง1แรงเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับ1แรงผมใช้เป็นปั๊ม หอยโข่งนะครับ1แรงปั๊มไฟฟ้า นะ ให้ลองด้วยตัวเองนะครับ คือลองเนี่ยหมายถึงว่าลองจากที่มันน้อยๆไปหามากนะครับ เลือกปั๊มก็เอาที่มันแบบ1แรงก็พอยังไม่ต้อง2แรงหรอกก็ลองดูนะครับ การเจาะการ วางท่อการเจาะท่อ ต่อ PE กับท่อ PVC ผมมีลงคลิปไว้นะครับ ตอนทำข้าวโพดลองไปไล่ย้อนกลับไปดูนะครับ มีหมดนะฮะโอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะต้องให้ปุ๋ยองุ่นสูตร สะสมอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Mass DIY ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ